สวัสดีครับผม yan Ioso วันนี้จะมาสอนเทคนิค การ โซโล่ ท่อน intro ของเพลงคาราบาววนิพก มาเริ่มกันเลยครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ D minor มาเริ่มช้าๆครับ พอดีผมเล่นกีตาร์โปร่งอ่ะ รู้สึกดันสายแล้วมัน เจ็บมือนะครับเป็นเทคนิคการ hammer on สไลด์เอา มาเริ่มช้าๆครับ พอเราได้ตำแหน่งที่แม่นยำเราก็เพิ่ม speed นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ